สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมันพูดกับคำหนึ่งคำนะครับที่มักจะพูดกันบ่อยๆนะครับเวลาเราพูดถึงเรื่องของลูกค้านะครับแล้วก็เรื่องของการจะแย่งลูกค้านี่แหละ ก็คือคำว่า switching cost นั่นเองนะครับ คำนี้เนี่ยต้องบอกว่าใช้กันเยอะมากเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคนทำงานการตลาดก็อาจจะคุ้นเคยกันมันดีนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำงานการตลาดและงงๆมันแปลว่าอะไรใช่ไหมครับก็มาเข้าใจกันหน่อยแล้วกันนะครับจริงๆเวลาพูดคำว่า switching cost เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเราพูดกันแบบซื่อๆเลยนะครับมันคือเรื่องของการบอกว่าเวลาลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนมาใช้สินค้าอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ มันจะมีต้นทุนนะครับหรือมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือหลักการแบบง่ายๆก็ switch นะฮะ switch ก็คือการเปลี่ยนใช่ไหมครับแล้วก็ cost ก็คือคำว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ตรงตัวนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจาะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับเป็นที่มาว่าทำไมบางทีเจ้าของธุรกิจบางคนอาจจะลืมคิดบางอย่างเรื่องของ switching cost ถามว่าทำไมนะครับเพราะ switching cost เนี่ยครับเจ้าของธุรกิจบางท่านเนี่ยนะครับอาจจะคิดว่ามันคือแค่ก็ค่าใช้จ่ายไงเขาจ่ายให้เราเท่าไหร่ในการซื้อสินค้านี้ใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นนะครับและซึ่งนั่นคือแรงต้านที่ทำให้หลายๆลูกค้าเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะอยากได้สินค้านี้เขาอาจจะยัง ไม่อยากจะไม่อยากจะซื้อณตอนนี้เท่าไหร่นักอะไรเงี้ยนะครับซึ่งบางทีก็มันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะเพราะบางทีคือแบบ เหมือนบอกว่าเราเราเองก็อยากได้สินค้านี้อยู่นะแต่เราก็ชั่งใจอยู่นานมากว่าจะเอาดีไม่เอาดีนะครับตรงนี้เองก็เป็นที่มาที่ไปของการเข้าใจเรื่องเนี้ยเรื่องของคำว่า switching cost นะครับต้นทุนนะครับในเรื่องที่เกิดขึ้นในเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ เเวลาเราพูดแบบนี้เนี่ยผม ให้เปรียบเทียบกับตัวอย่างที่หลายๆคนน่าจะเข้าใจกันง่ายๆก็คือเรื่องของการเปลี่ยนระบบปฏิบัติการมือถือแล้วกันอ่ะนะครับจาก iOS เป็น Android หรือ Android เป็น iOS อย่างเงี้ยนะครับ คุณจะพบว่าหลายๆคนเองเนี่ย ไม่อยากเปลี่ยนเพราะว่าแอปที่ซื้อมาใช่ไหมฮะคือแอปที่ซื้อมาเนี่ยนะครับโอ้โหซื้อมาตั้งเยอะเลยอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยแล้วซื้อมามันใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็เลยทำให้หลายๆคนเองก็ยังเลือกอยู่กับ เรียกว่าระบบปฏิบัติการเดิมใช่ไหมครับก็คือบอกว่าไม่ยอมเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็บอกว่าโอเคถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะครับโอ้ต้องมีการถ่ายโอนอะไรยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเรื่องของถ่าย contact ต่างๆไปซึ่งนั่นเลยเป็นที่มาว่าทำไมมันถึงต้องมีแอปพลิเคชันนะที่แบบว่า move to iOS หรือ move to Android อะไรเงี้ยนะครับก็คือ ทำให้มันง่ายขึ้นเวลาคุณย้ายจาก iOS ไป Android ทำให้ Contact มันย้ายมาทำให้ไอ้พวก setting ต่างๆตามมาใช่ไหมนะครับถ้าเกิดว่าย้ายจาก Android ไป iOS นะครับต้องทำยังไงบ้างแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาอีกเยอะนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องของการย้ายพวกข้อมูลเฉยๆเดี๋ยวมันมีเรื่องของพวกแอปพลิเคชันมีเรื่องของเอาง่ายๆเรื่องสายชาร์จ <laughs> สายชาร์จต่างๆเนี่ยอูที่บ้านใช้ Lightning มาหมดเลยมาเปลี่ยนเป็น Android ปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนหมดเลยอันนี้ก็เรื่องใหญ่นะใช่ไหมนะครับมันก็มี สิ่งที่ตามมาเยอะ ซึ่งพวกนี้มันคือแรงต้านนั่นแหละ มันคือแรงต้านทำให้คนเนี่ยนะครับไม่ไม่อยากจะเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาพูดคำว่า switching cost เนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ ค่าใช้จ่ายเรื่องของตัวสินค้าหรือบริการเท่านั้น แต่จริงๆนะมันมีอื่นเยอะ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะย้ำกลับมาว่า เจ้าของธุรกิจต้องเข้าใจก่อนว่า ณวันนี้เวลาเขาซื้อสินค้าสักอย่างเนี่ยนะครับเขาสวิชนะเขาสวิชมาจากไหนใช่ไหมฮะเขาสวิชเรามาจาก มาหาเราเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาเดิมเนี่ยเขาใช้อะไรอยู่ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช้อะไรเลยเนี่ยนะครับ แน่นอนว่า switching cost ของเขาก็จะต่ำโดยธรรมชาติใช่ไหมฮะเพราะว่าก็แน่นอนก็คือว่าเขาไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะเขามีแค่ค่าใช้จ่ายเรื่องของตัวสินค้านะครับ หรือการดำเนินการในการที่จะได้มาซื้อสินค้าเป็นต้น แต่ถ้าเกิดเขาใช้สินค้าบางอย่างอยู่นะครับ หรือเขาเเคยทำอะไรบางอย่างอยู่เป็นต้น มันก็มีแนวโน้มที่ switching cost ที่จะสูงขึ้นตามเป็นธรรมชาตินะฮะอ่ะทีนี้ถามว่า switching cost มันมีอะไรบ้างนะครับ เอาตัวอย่างเร็วๆแล้วกัน เช่นไอ้แรกคือค่าใช้จ่าย อันนี้ก็เห็นชัดก็คือว่าคุณต้องจ่ายเงินอะไรบ้างเพื่อที่จะอะไรว่าเพื่อได้มาสินค้ามาใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็คือต้นทุนแรกๆแล้วใครอีกมีต้นทุนด้านเวลา คือเรื่องบางอย่างเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเวลาเราจะเปลี่ยนทีเนี่ยโอ้โหมันมีต้นทุนด้านเวลานะ เช่นต้องใช้เวลาเท่าไหร่ต้องใช้เวลาในการที่จะเริ่มต้นทำกันใหม่อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นทำให้หลายๆคนเองก็บอกว่าเออไม่อยาก set up ไม่อยากมานั่งเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นั่นคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นต้นทุน ก็คือทำให้เราคิดว่าทนใช้แบบเดิมต่อไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าให้เปลี่ยนใหม่ปุ๊บเนี่ยต้องมาเรียนรู้กันใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็โอ้เหนื่อยอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยไม่เอาใช่ไหมครับ หรือต้นทุนเรื่องความรู้สึกนะครับ ก็คือเวลาเราเปลี่ยนอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีความรู้สึกนะครับที่เข้ามานั่นเอง เช่นแบบว่าโอ้แบบว่าฉันรู้สึกกลัวอะไรเงี้ยนะครับ เวลาต้องทำอะไรใหม่ปุ๊บมีความรู้สึกกลัวเข้ามา มีความรู้สึกไม่สบายใจเข้ามาเป็นต้น ซึ่งพวกนี้มันก็คือ เอ่อเรียกว่าใช่ว่าแหละมันเป็นสิ่งที่ต้านอยู่นะครับ หรือขณะเดียวกันเองนะ <laughs> ตอนนี้นะครับ คือจะบอกว่า ใช้ของเก่าก็รู้สึกดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ เวลาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันก็นำมาซึ่งมันจะต้องสูญเสียความรู้สึกนั้นไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดนะ คืออย่างเช่นนะครับ เวลาเราใช้สินค้าสินค้าพวก แบรนด์เนมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนสินค้าพวกแบรนด์เนมเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกที่เรามีต่อแบรนด์หรือสินค้าต่างๆด้วยซึ่งพอเราเปลี่ยนแบรนด์ปุ๊บเนี่ยมันจะก็คือเราจะต้องสูญเสียเรื่องพวกนี้ไปใช่ไหมแล้วก็ต้องไปหาของคนใหม่ก็คือก็จะมีความรู้สึกที่สูญเสียไปนะครับ อันนี้ก็ทำให้เราได้คิดเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่คิดเยอะอย่างผมเองเนี่ยนะฮะ <laughs> อันนี้ผมก็เล่าส่วนตัวให้ฟังว่า เอ่อผมใส่เสื้อเชิ้ตแบบเนี้ยนะครับเสื้อเชิ้ต Uniqlo อะไรเงี้ยนะครับแล้ววันหนึ่งผมก็คิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวนะไปแต่งตัวแบบมูจิดีไหมนะครับให้มันดูแบบชิลๆดูแบบว่าดู slow life มากขึ้นนะครับ มันก็มีคือถามว่ามันอยากได้ไหมก็อยากได้นะแต่มันก็มี ต้นทุนทางความรู้สึกที่มันเสียไปนะคือแบบเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าฉันไปใช้แบบนั้นปุ๊บฉันก็จะไม่ได้ look smart แบบนี้แล้วยังไงอะไรเงี้ยนะ <laughs> พวกนี้มันก็มีความรู้สึกที่มันเสียไปมันคือต้นทุนที่เราก็ต้องเสียนะครับแล้วก็ก็ต้องคิดเหมือนกันนะครับ ต้นทุนด้านความพยายามอย่างที่บอกไปใช่ไหมครับก็คือว่ากับคนบางคนเนี่ยเวลาที่จะต้องทำอะไรใหม่มันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหคุณเอ้ยนะครับต้องเรียนใหม่ต้องทำอะไรใหม่ซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันคือที่มาว่าเวลาคนทำให้เวลาคนแบบว่าเวลาย้ายประเทศนะครับหรือย้ายแบบว่าไปไปทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยบางคนแบบรู้สึกว่าโอ้โหมันก็คิดหนักนะนะฮะมันคือมันมีต้นทุนเรื่องนี้อยู่นะครับมันมีเรื่องที่แบบว่าต้องไปทำอะไรใหม่นะครับบางคนบอกว่าต้องเรียนรู้ระบบใหม่นะครับบางคนต้องเอ่อเรื่องของการออกกรอกเอกสารใหม่อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะซึ่งพวกนี้มันคือต้นทุนทั้งนั้นเลยนะครับหรือแม้กระทั่งสุดท้ายคือต้นทุนในการทำลายของเก่า อันนี้คือจะเห็นชัดมากคืออยากได้ของใหม่นะแล้วของเก่าจะทำอะไรล่ะฉันต้องเอาไปทิ้งหรือต้องเอาไปขายหรือต้องอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับเอ่อซึ่งบางทีมันก็รู้สึกนะบอกว่าเอ๊ะแล้ว แล้วฉันจะต้องทิ้งมันเลยเหรอถ้าทิ้งปุ๊บเนี่ยแล้วของมันจะยังไงมันไม่มีค่าเลยใช่ไหมบางคนบอกเอาไปขายสิแล้วจะไปขายขายที่ไหนมันยุ่งยากไหมต้องมีเวลาไหมหนึ่งคือต้นทุนอีกใช่ไหมครับนะคือนี่คือคือสำหรับผมเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากผมก็คิดบอกว่าโอเคเนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่านี่ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่เขาต้องจ่าย คือหมายความว่าเขาต้องจ่ายเพื่อแลกกับการสวิชนะฮะก็คือลูกค้าจ่ายเพื่อแลกกับการเปลี่ยนเปลี่ยนให้มาใช้สินค้าใหม่นะฮะเป็นต้นนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆนั่นเองซึ่ง แล้วถามคือแล้วคนถามบอกว่าแล้วคุณแก่ครับแล้วแล้วมันจะรู้ทำไมใช่ไหม <laughs> รู้ทำไมคือบอกงี้นะครับถ้าถ้าเกิดเราถามบอกว่าแล้วเรารู้ทำไมใช่ไหมแล้วเกิดเราคิดเราคิดในแง่ของธุรกิจนะธุรกิจก็อยากให้ switching cost มันสูงถูกป่ะนะครับเพราะอะไร คืออย่างนี้ก่อน switching cost สูงเมื่อเปลี่ยนจากเราไปหาคนอื่นเพราะเขาก็จะไม่อยากเปลี่ยนถูกไหมและ switching cost มาหาเราเนี่ยต่ำเพราะเขาก็จะได้เปลี่ยนง่ายๆเพราะฉะนั้นนี่คือกลไกนะครับกลไกก็คือว่า เอ่อเราต้องกลับมามองว่าเมื่อ เขาเปลี่ยนจากคนอื่นมาหาเรา มันต้อง switching cost น้อยนะครับมันต้องไม่มีอะไรที่มันจะเรียกว่าอะไรฮะมันจะต้องแบบว่ายุ่งยากอะไรมันต้องทำให้ง่ายใช่ไหมซึ่งมันเป็นที่มาว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออย่างเช่นนะครับถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนสินค้าหนึ่งการเข้าถึงสินค้าต้องง่าย คือไม่ไม่ไม่ง่ายเท่าเก่าก็ต้องง่ายเก่าๆอะไรเงี้ยเป็นต้นอะไรเงี้ยนะฮะคือคือแบบมันต้องมีอย่างนั้นนะคือถ้าเกิดเขาซื้อที่ห้างนี้ก็อย่าให้เขาต้องลำบากลำบนไปหาที่ใหม่นะมันต้องซื้อที่ห้างเดิมก็ได้นั่นคือนั่นคือที่มาว่าทำไมเอาสินค้าไปวางข้างๆกันเป็นต้นใช่ไหมครับ หรือแบบว่าความสะดวกสบายต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการทำให้แบบเออเฮ้ยถ้าเกิดคุณ ยากอย่างเงี้ยนะครับเราบริการให้ได้ซึ่งนั่นทำให้หลายๆที่ก็มีบริการนะครับมีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยในการทำเอกสารต่างๆให้เพื่อ ย่นระยะเวลาต่างๆไปก็คือ switching cost มันจะต่ำนะครับขณะเดียวกันเองเนี่ยเราก็ต้องพยายามสร้างให้ switching cost นะครับจากเราไปหาคนอื่นเนี่ยสูงเพื่อทำให้ลูกค้ารู้สึกว่านะครับเฮ้ย อย่าไปเลยอยู่ต่อดีกว่าเป็นต้นนะครับซึ่ง switching cost จากเราไปหาคู่แข่งเนี่ยมันมีหลายวิธีมากนะเช่นนะครับเอ่อทำให้เขารู้สึกว่านะครับคุยกับเราแล้วรู้เรื่อง ไปคุยกับคนอื่นเนี่ยไม่รู้จะรู้เรื่องหรือเปล่า อันนี้ก็ทำให้คนเกิดเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของความรู้สึกใช่ไหมถูกป่ะเรื่องต้นทุนความรู้สึกต่างๆไป หรือเรื่องของการออกเอกสารต่างๆ บางที่ถึงขั้นนะครับมีเรื่องของการยกเลิกสัญญา มีเงื่อนไขเยอะมากใช่ไหมฮะก็มี switching อย่างเงี้ยใช่ไหมครับอ่า ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นมันเลยเป็นที่มาว่าการตลาดเองก็เลยพยายามหาวิธีล็อกฮะมันก็คือการล็อกให้ลูกค้าเนี่ยนะครับอยู่กับตัวธุรกิจให้ได้นั่นเองนะครับก็คืออย่างเช่นนะครับเราจะสร้างนะครับระบบ Membership นะครับระบบสะสมแต้มอะไรต่างๆไปคือเปลี่ยนไปหาคนอื่นน่ะคุณก็เริ่มสะสมใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับผมเนี่ยผมอยู่น่ะคุณสะสมได้ได้เป็นแพลตินัมนะอะไรเป็นต้นใช่ไหมถูกป่ะอันนี้คือหลักการง่ายๆนั่นเองนะครับอย่างผมเองผมก็เป็นสมาชิกร้านบอร์ดเกมใช่ไหมซื้อของมาตั้งแต่แพลตินัมแล้วไปซื้อร้านอื่นอย่างเงี้ยโอ้โหกว่าจะได้ขึ้นเป็นระดับเป็น Gold Member ก็ซื้ออีกเท่าไหร่อ่ะใช่ไหมเป็นแพลตินัมมันก็แบบเอ้ยมันก็ได้ส่วนลดอย่างเงี้ยมันก็เลยจะเกิดความคิดอย่างนี้ว่าเออเฮ้ยงั้นเราก็อย่าเพิ่งย้ายดีกว่าใช่ไหมครับค่ายมือถือก็จะมีเรื่องของการสะสมอ่าระดับเลเวลเรื่องของสะสมอายุการใช้งานอะไรก็ว่าไปใช่ไหมฮะหรือบางคนหนักเลยคือ exit fee คือจะออกจะออกก็มีค่าใช้จ่ายอะ <laughs> ซึ่งพวกนี้มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำให้เวลา switching ก็เลยต้องมีเรื่องคิดนะครับซึ่งซึ่งคุณจะเห็นว่าพวกนี้มันใช้ได้ในในเรื่องหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่น อย่างผมเองเนี่ยนะครับผมเพิ่งประสบเรื่องของพวกการเช่าออฟฟิศเช่าสถานที่ต่างๆใช่ไหมครับ exit fee มันจะมีเช่นถ้าเกิดคุณออกเนี่ยนะคุณต้องปรับออฟฟิศให้กลายเป็นเหมือนเดิม ใช่ไหมต้นทุนมาแล้วใช่ไหมคือต้องตัดแต่งคืนคืนสภาพเหมือนเดิมเนี่ยโอ้โหต้นทุนใหญ่มากใช่ไหมครับอ่านี่ก็คือเรื่องหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะหรือบางทีมันจะเป็นเรื่องของการที่ถ้า exit ปุ๊บนะนะครับสิ่งที่คุณ ออกมาเนี่ยหมดเลยนะสิ่งที่คุณมีมาเนี่ยเราไม่ให้เราไม่ให้ออกนะเป็นต้นคืออย่างเช่น บริการด้าน ไอ ที บางที่อะไรเงี้ยนะครับก็คือ ถ้าคุณสวิชออกปุ๊บเนี่ยคุณจะได้แค่บางส่วนบางส่วนคุณไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะทำให้บางคนก็แบบว่าเออก็ต้องล็อกอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องอยู่ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับว่าธุรกิจเขาพยายามทำอะไรก็ สรุปง่ายๆนะครับจริงๆแล้ว episode นี้ก็เข้าใจหลักการนะครับ switching cost คือการพยายามเข้าใจว่านะครับลูกค้าจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาใช้เราหรือเปลี่ยนจากเราไปหาคนอื่นเนี่ยเขามีต้นทุนอะไรบ้างพยายามมองต้นทุนให้หลากหลายไว้นะครับอย่ามองแค่เรื่องค่าใช้จ่ายอย่างเดียวคือมันมีเรื่องต้นทุนเรื่องความรู้สึกเรื่องของเวลาเรื่องต่างๆนะครับและแน่นอนว่า เราต้องทำ switching cost มาหาเราเนี่ยต่ำที่สุดเท่าที่ทำได้ ก็ต้องคิดแล้วเออถ้าเกิดลูกค้าเปลี่ยนมันต้องทำยังไงมีอะไรง่ายบ้างเป็นต้นนะครับนะครับบางคนถึงขั้นที่บอกว่าเอาของเก่าแลกของใหม่ใช่ไหมถูกป่ะก็คือแบบว่าไม่ต้องรอของเก่าหมดเออไม่ต้องรอของเก่าหมดเอาของเก่ามาเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับอ่ะ เอ่อขณะเดียวกันเองคุณก็ต้องคิดว่าทำยังไงให้ switching cost จากเราไปหาคู่แข่ง ยะอ่าสูง เพราะเขาจะได้ไม่เปลี่ยนนะฮะแล้วให้เปลี่ยนยากกันเองนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆแล้วกัน ก็เล่าสู่กันฟังไว้นะครับสำหรับคนที่อาจจะแบบไม่คุ้นว่า switching cost คืออะไร หรือเจ้าของธุรกิจบางท่านอาจจะเอ๊ะแล้ว switching cost นั้นมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับถ้าเกิดว่า switching cost เราต่ำนะครับเราก็มีความเสี่ยงสูงนะที่เขาจะเปลี่ยนได้เหมือนกัน อันนี้ก็ อยากให้คิดไว้แล้วกันนะครับโอเค นั่นก็คือสิ่งที่ฝากเอาไว้ใน episode นี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องไหนอีกนะครับ ก็คอมเมนต์ขึ้นมาแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ